Weera Car Service ลงเลยลงเลยลงเลย มาถึงแล้วนะครับ HONDA HR-V สายพาน CVT ขาดแล้วครับ ยกมาจากลำลูกกานะครับณศูนย์บริการแห่งหนึ่งที่ไหนไม่รู้นะครับ ยกมาถึงแล้วสายพาน CVT ขาดนะครับ เข้าเกียร์แล้วไม่เดินหน้าไม่ถอยหลังนะครับ เดี๋ยวจัดการให้รอรับได้เลย อันนี้ขณะนี้เป็นเวลาบ่าย 2:30แล้วนะ แต่วันนี้ก็เสร็จเดี๋ยวเอาให้เสร็จเลยนะครับ เอาให้เสร็จเลยนะครับ ยังไงก็เสร็จนะวันเดียวก็เสร็จวันเดียวต้องเสร็จนะไม่ต้องจอดข้ามวันแล้วนะครับ วีระคาร์เซอร์วิส โทรศัพท์ 0809314252 ครับ หนุ่ม HONDA HR-V นะครับสายพาน CVT ขาดแล้วนะครับ อาการเข้าเกียร์ไม่เดินหน้าไม่ถอยหลังแล้วนะครับขาดสนิท 100%
ครับ พี่ถามเลย ไอ้ MG อ่ะ มันจะเข้า N มันเข้า N ปั๊บมันเด้งมันเข้า P แล้วก็ เดี๋ยวก็เด้งเข้า N เป็นเพราะอะไรพี่
เกียร์ใช่ไหม
ใช่ MG
MG อ๋อก้ามปูมันเสียโมดูลก้ามปูมันเสียตัวนี้เสียบ่อยโรคประจำตัว
อ๋อ
ครับ ต้องเปลี่ยนโมดูลก้ามปู
อ๋อพอดีเอาลงจากชั้น 4ชั้น 5ต้องเข็นลงใช่
สตาร์ทเครื่องได้ไหมแต่เข้าเกียร์แล้วมันเด้งออก
ตาร์ทได้ ใช่
รถเขาเสียอาการนี้ไหมหรือว่าอาการใหม่
อาการนี้เลย
อ๋อเขาเสียอาการนี้อ๋อโมดูลก้ามปูเขาเสีย
ตามปูใช่ไหม โอเค
ก็ซ่อมได้อะไรมี แต่ราคาก็ ต้องแจ้งราคาก่อน เดี๋ยวดูเลขไมล์เท่าไหร่